สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ ก็กลับมาพบกับช่อง ไอ ซี ซี เอ็น เอส Channel อีกครั้งนะครับผม แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันบน ดอยสุเทพนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นวัดพระธาตุดอยสุเทพ ตอนนี้เราก็อยู่ด้านในวัดพระธาตุดอยสุเทพแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับ เนี่ยครับ เราก็มา ดูบรรยากาศกันครับวันนี้ นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนที่ไหว้พระนะครับผม อ่า ก็มีผู้คนนะครับเข้ามากราบสักการะบูชาพระพระธาตุดอยสุเทพนะครับ บรรยากาศบนดอยตอนนี้ก็มีหมอกนะครับผม ตรงนี้ก็มีประวัติว่า พญากือนาเนี่ยก็ได้ นำ พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ประทับมาบนหลังช้าง แล้วก็เดินขึ้นมาเดินขึ้นจากในเมือง มาที่นี่นะครับ ตอนนี้ก็มีอายุประมาณ หกร้อยสามสิบ สองปี นะครับ นี่ก็ความงดงามของวัดพระธาตุดอยสุเทพ ของพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ก็บรรยากาศอยู่กลางม่านหมอกนะครับผม และบนดอยสุเทพเนี่ยก็จะ เป็นสถานที่ที่สามารถชมวิวเมืองเชียงใหม่ ได้ อย่างชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ด้านในวิหารวัดอยู่ในบน อยู่ตรงที่พระธาตุเจดีย์นะครับ ก็พามาชมความงดงามของพระบรมธาตุ ของเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับผม นี่ก็คือบริเวณด้านใน นะครับ เมื่อก่อนนี้ดอยสุเทพก็ไม่ได้ชื่อว่าวัดไม่ได้ชื่อว่าดอยสุเทพนะครับ แต่ก่อนจะเรียกว่าดอยอ้อยช้างนะครับ ดอยอ้อยช้างนี่ก็คือบริเวณนี้ก็จะมีเต็มไปด้วยอ้อยป่า ซึ่งแล้วก็บริเวณเมื่อก่อนเนี้ยทหารช้างทหารม้า ก็จะนำช้างม้ามาพัดมามัดไว้แถวนี้นะครับ ปัจจุบันที่เรียกกันว่าดอยสุเทพเพราะว่าตามตำนานก็จะเป็นที่อยู่ของฤาษีวาสุเทพนะครับ หรือสุเทวฤาษีนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เป็นที่มาของชื่อว่าดอยสุเทพนะครับ
แต่กี้อะแดดจะดีอ่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ท่ามกลางม่านหมอกนะครับผม ตอนนี้หมอกก็ลงเลย หมอกนั้นช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ก็ใกล้จะสุดฤดูของหน้าฝนละ ก็จะจะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศด้านนอกกันนะครับผม นี่ ตอนนี้ก็บรรยากาศก็อยู่ท่ามกลางม่านหมอกนะครับ ใช่ไหมเนี่ยนี่ก็จะเป็นซุ้มประตูนะครับ ก็จะมีรุกขเทวดานะครับ เชื่อว่าเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะปกปักรักษานะครับ สถานสถานที่แห่งนี้นะครับ